เรือศรีราชาฮาร์เบอร์ตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ ให้บริการขนถ่ายสินค้าทางทะเลประเภทเทกองสินค้าทั่วไปและตู้คอนเทนเนอร์ มีประสบการณ์ทำงานมากกว่า ยี่สิบห้า ปี ท่าเรือสามารถรองรับเรือขนาดตั้งแต่ เจ็ดหมื่น ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น เดดเวทตัน รองรับเรือสินค้าได้พร้อมๆกันถึง หก ลำ และยังมีเครื่องมือระบบปฏิบัติการอย่างทันสมัย ทำให้มั่นใจได้ว่าผู้ใช้บริการจะได้รับการบริการอย่างมีมาตรฐานโดยมืออาชีพกับท่าเรือศรีราชาฮาร์เบอร์ค่ะ เอาละค่ะ กลับมาดูดัชนีหุ้นไทยนะคะ ล่าสุดก็ปรับตัวบวกค่ะ อยู่ที่ สิบจุดสองเจ็ด จุดนะคะ อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสองจุดเก้าศูนย์ จุด มูลค่าการซื้อขาย สามพันห้าร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท และทิศทางระยะสั้นๆ จะไปอย่างไรต่อนะคะ ไปพูดคุยกับคุณธวัชชัย อัศวพรไชยค่ะ รองกรรมการผู้จัดการบล.เอ เอส แอล ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณธวัชชัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณจินนันท์และท่านนักลงทุนผู้รับชมรับฟังทุกท่านครับ
ค่ะ
ครับครับ เราจะมีโอกาสที่ได้ทุนคืนที่เสียไปจากสงครามอิหร่านอิสราเอลไหมครับ ก็
ก็ยังยังไม่แน่ยังไม่แน่เรา มันไม่มีใครตอบได้ว่าทางด้าน เอ่ออิหร่านหรือว่าทางด้านอิสราเอลจะจะยุติกันแค่นี้นะ
ค่ะ
คือในด้านการข่าวเองเนี่ยเราเราก็ต้องติดตาม
ค่ะ
นะครับคือถามว่ามันจะยุติกันเลยไหมมันไม่มีใครตอบได้อะ
อืม
นะครับเหมือนกับที่อิหร่านเนี่ยกับอิสราเอลเขาอยู่ห่างกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะมีข่าวว่าส่งโดรนมาโจมตีได้อ่ะอ่าคราวนี้เราก็ต้องมองแล้วว่าอิสราเอลเขาก็ต้องประเมินแล้วว่าการการข้ามมาอย่างนั้นเนี่ยมันมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงถึงถึงข้ามมาขนาดนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็ต้องก็ต้องมาดูกันเพราะฉะนั้นถามว่ามันจะยุติกันได้ไหมมันก็ตอบยากเนาะ
อืม
ค่ะ
มันตอบยากนะเพราะงั้นพอเกิดเรื่องราวอย่างนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยตลาดเองก็เลยเอ่อพอขึ้นมาปุ๊บมันก็อาจจะต้องมีแรงขายทำรอบออกไป
อืม
อืม ค่ะ
ครับ
อย่าลืมว่าตัวสะท้อนสะท้อนคำถามของคุณสุนันท์ที่ดีที่สุดก็คือสัญญาน้ำมันดิบล่วงหน้า
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
อืม
ตัวตัวนั้นจะสะท้อนจะสะท้อนเรื่องราวเหล่านี้ได้ดี
ครับ
แต่มันก็ไม่การการขึ้นหรือลงของสัญญาน้ำมันดิบล่วงหน้าเหล่านั้นเองเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเฉพาะ factor เดียวนะต้องเข้าใจอยู่มันจะมีหลายๆ
ค่ะ
factor ที่ทำให้เขาเคลื่อนไหวด้วย
อืม
อืม
แต่แต่มันก็เป็นตัวหนึ่งที่สะท้อนออกมาได้ชัดเจนแหละ
ค่ะ
ครับ
ถูกไหมฮะ
อืม
เออเนี่ยอันนี้เราก็อาจจะดูดูตัวสัญญาน้ำมันดิบล่วงหน้าเป็นเป็นเกณฑ์ตัดสินใจก็ได้
ครับ
เพราะว่าเขาก็เปิดเปิดอยู่ตลอดเวลานะช่วงที่เราเทรดอยู่
ค่ะ
ช่วงที่เราไม่ได้เทรดเขาก็อย่างช่วงที่เราปิดตลาดเขาก็ยังเทรดกันอยู่อยู่เหมือนกันนะ
ค่ะ
ถูกไหมฮะเนี่ยเนี่ยก็ต้องก็ต้องรอดูกันต่อไป
อืม
ครับรายย่อยเที่ยวนี้เข้าไปเก็บของเยอะเลย
ค่ะ
มันมันตัดสินใจ
ช่วงที่ลงมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมฮะอ่าใช่
อ่าก็สัปดาห์ที่แล้วก็จะ
ก็อย่างอย่างอย่าง
อืม
เชิญค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วเป็นผู้ซื้อรายใหญ่เลยนะ คราวนี้เนี่ยมันจะเสี่ยงเกินไปไหม
ก็มีกำไรนี่
อ่าถ้าวันนี้ พอถ้าถ้าซื้อวันศุกร์อะวันนี้ทำกำไรได้ละ
ก็มีกำคือ คือหุ้นลงอ่ะ
ค่ะ
เราก็เลือกหุ้นที่ ที่ดีอย่างสมมติว่า ไปเลือก K-Bank บี บี แอล เนี่ย มันมีปันผลอยู่ไงอย่าง K-Bank วันนี้ปันผลไปหกบาท
ค่ะ
เมื่อวานใคร เมื่อเมื่อวันศุกร์ใครซื้อไปวันนี้ขายออกไปยังไงคุณก็ได้กำไรดีเวเดนอยู่แล้ว
อืม
อืม
อย่างแบงก์กรุงเทพเนี่ยใครซื้อไปพรุ่งนี้ X วันนี้คุณก็กำไรอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
นะอย่างอย่างที่ผมได้ได้เรียนอยู่ตลอดเวลากลุ่มแบงก์มันยังไงก็ถูกอะลงแรงๆคุณยังไงก็ต้องซื้อมันก็ทำกำไรง่าย
ค่ะ ค่ะ
คือ คือเราเลือก เลือกที่จะเล่นหุ้นยากหรือเลือกที่จะเล่นหุ้นง่ายล่ะ
อืม
คุณสามารถที่จะเลือกได้
ค่ะ
ถูกไหมฮะและที่สำคัญก็คือ
อืม
ลูกค้าของ เอ เอส แอล อ่ะจะได้จะได้ประโยชน์จากตรงนี้นิดหนึ่งเพราะว่าอย่างวันที่สิบเอ็ดเนี่ยหุ้นขึ้นมาแรงเนี่ยเราเรามีระบบ alert ไงถ้าคุณอยู่ในกลุ่มกลุ่มไลน์ของเราอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
เรา alert ขายหมดเลยนะ
ค่ะ อืม
ทุกกรณี <laughs> ขายทุกหลักทรัพย์ทุกกรณีเลย
อืม
เพราะว่ามันขึ้นมาแปลกๆแล้วอยู่ดีๆทำไมถึงขึ้นมาเราหาเหตุผล support ตรงนี้ไม่ได้ สิ่งเดียวที่เราหาได้คือมันน่าจะเกิด asymmetric information แล้วล่ะเกิดอะไรไม่รู้อ่ะ
ค่ะ
อืม
มันเป็น cover short คือหรือเปล่าก่อนช่วงวันหยุดยาวไง
อืม ค่ะ
มันก็มีเหตุผลที่เราจะ alert ขายได้ไงเราก็ alert ขายออกไปนักลงทุนที่ที่เป็น ลูกค้าของ เอ เอส แอล ได้รับ alert ตรงนั้นในกลุ่มไลน์ก็ ก็ต้องก็แล้วแต่ท่านพิจารณาเพราะอันนี้มันเป็นข้อมูลประกอบพิจารณาการตัดสินใจอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
พอเปิดสัปดาห์มาใหม่เราก็เทรดกันอยู่สามวันหุ้นมันก็ลงอยู่สามวันเราก็ค่อยๆ
ค่ะ
alert ซื้อมาคืนกลับมา
ค่ะ
ถึงมาแต่ยังแต่แต่เราตอนนี้เราก็ยังไม่ alert ขายนะเราก็บอกต่อ ก็รอดูอาการแต่ก็ถ้าถ้าอยากขายก็ขายได้ไม่เป็นไร
ค่ะ อืม
หลายๆแล้วครับอย่างกลุ่มของธนาคารมันเป็น
อืม
เป็นหุ้นที่ทำกำไรหรือว่าหาช่องว่างในการหา capital gain ได้ไม่ยากนะ
อืม
หนึ่ง เมื่อผลประกอบการออกมาเนี่ย
ค่ะ
คุณต้องเข้าใจเรื่องราวของผลประกอบการเขาก่อนอย่างที่ผมได้เรียนอยู่ตลอดเวลาหลายๆไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ย ถูกไหม
ค่ะ
อย่างแบงก์กรุงเทพเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น เขาเลยไปทำอะไรมั่งล่ะเพียงแค่ว่าไม่ถูกใจกับผิดที่ผิดจากที่คาดการณ์กันไว้
อืม
มันก็มีการปรับเปลี่ยนเรื่อง fair value ลงมาบ้างแต่ recommend ยังคง buy
อืม
ยังคงซื้ออยู่
ค่ะ อืม
อืม
กลุ่มธนาคารมีใคร recommend sell บ้างไง
อืม ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
คือ logic ข้อมูลมันง่ายๆอ่ะ ข้อมูลมันง่ายมากเลยที่จะวิเคราะห์อ่ะ
ค่ะ
ข้อมูลที่ออกมาต่างๆมันก็ง่ายที่จะฟันธงลงไปว่าแล้วจะไปฝั่งข้างไหนได้
อืม
เพียงแต่ว่า เราอ่ะ จะต้องมี mindset
ค่ะ
ที่ตรงกับในแง่ของ fact ความเป็นจริงซื้อให้ถูกขายให้แพง
ค่ะ
อืม ก็
ซื้อถูกขายให้แพงแค่นั้นเอง
ครับ ในสถานการณ์อย่างนี้ก็ยังยัง ยังรอจังหวะทำกำไรได้อยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ หาจังหวะทำกำไร
ก็ก็รอทำกำไรไปก่อนคือคือตอนนี้ถามว่าเรา เราวางแผนยังไงหรือจะ alert อะไรไหมเราเราก็ไม่ได้ alert อะไรมากมายเพียงแต่ว่าสิ่งที่เรา alert ซื้อเมื่อสามวัน เมื่อสามวันเลยนะ
ค่ะ
ครับ
เราคุณคุณก็ไปดูได้ ถ้าใครถ้าใครเป็นลูกค้าของ เอส คุณก็ไปดูในกลุ่มไลน์ของคุณที่คุณอยู่ได้ แล้วก็ alert ซื้ออยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
อืม
ว่าเราจะขายดีไหมในช่วงช่วงช่วงสัปดาห์นี้ก็หาจังหวะขายแต่ถ้าสมมุติว่าเรายังไม่ได้ alert ขายเนี่ยคุณเห็นว่ามีกำไรแล้วคุณจะจะขายก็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 ไม่ได้ผิดปกติอะไรช่วยแล้วเพราะมันกำไรก็แค่ล็อก profit ไว้ ถูกไหมพอคุณล็อก
ค่ะ
profit มันก็จบ
อืม
แล้วก็หาจังหวะกันใหม่อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะซื้อถูกคืนกลับมาหรืออาจจะซื้อเท่าเดิมหรืออาจจะซื้อแพงกว่ามันก็อีกเรื่องหนึ่ง ถูกไหมฮะ
ค่ะ และในช่วงสั้นๆนี้ล่ะคะ นอกจากกลุ่มธนาคารแล้วค่ะ คุณธวัชชัยมีกลุ่มไหนแนะนำไหมคะ
ยัง มีกลุ่มไหนที่แนะนำอยู่บ้าง
ค่ะ
อย่างอย่างตอนนี้เองเนี่ยถ้าเราดูในเรื่องราวของ ความเคลื่อนไหวต่างๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
อย่างโซต่างชาติเขาขายสุทธิ นะครับเราก็มองดูในเรื่องราวของ เอ่อเรื่องราวอย่างอื่นอย่างเช่นกลุ่มของ tourist หรือกลุ่มของท่องเที่ยวอย่างเงี้ย
ค่ะ
อาจจะต้องรอเขาอ่อนตัวย่อลงมา ถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
จะต้องรอตรงนี้สักนิดหนึ่งแต่เรื่องเรื่องราวของ สถานการณ์อิหร่านกับอิสราเอลท่านี้มันเปลี่ยนคู่ อิหร่านกับอิสราเอลละมันจะไม่ใช่เป็นอิสราเอลกับกลุ่ม
อืม
กลุ่มกลุ่มกลุ่มอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ละ
ค่ะ
อ่า
มันก็จะจับคู่กันใหม่เป็นอิสราเอลกับอิหร่านคราวนี้เราต้องดูกันด้วยว่าราคาน้ำมันเนี่ยผันผวนกันอย่างไรกันบ้าง
ครับ
อืม ค่ะ
สมมติว่าผันผวนลงมาอย่างเช่นปตทท็อป ไอ วี แอล ผันผวนวูบลงมาเนี่ย คุณก็ต้องใช้เทคนิคเข้าไปจับแล้วก็ไปดูกันว่าเอออยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเล่นได้
อืม
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
นะอันนี้ก็ต้องรอดูกันด้วยส่วนเรื่องราวของ อย่างวันนี้
ค่ะ
มันก็มีประเด็นว่า ดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยจะไปที่ ไปที่หุ้นตัวไหนบ้างอะ
อืม
ไปที่ธนพิริยะหรือจะไปที่ ซี พี โอ ไหม
อืม
ตรงนี้มันไม่มีใครตอบได้
ค่ะ
แต่ sentiment มันมา
อืม
ในกระแสข่าวมันมา ถูกไหมฮะ
ค่ะ
นะครับเราก็เห็นเล็งตรงนี้ว่าเออถ้าถ้าถามว่าความน่าจะเป็นที่ที่จะได้
อืม
เราก็ต้องตีโจทย์ด้วยว่าอันนี้เขาเป็นราคาการขายย่อยหรือเปล่า
ค่ะ อืม
ถูกไหมฮะมันยังไม่มีใครตอบได้นะตรงนี้
อืม
ครับ
ค่ะ
ถูกไหมฮะในแง่ของการเคลื่อนไหวราคาอย่างยกตัวอย่างของกรณีของ ซี พี โอ เนี่ยเขาขึ้นแล้วก็ลงมาจะจบรูปแบบ V shape กับหัวลงมา V shape กับหัวลงมาของเขาอยู่ที่ห้าสิบสี่กับช่วงของห้าสิบสี่กับห้าสิบสาม ห้าสิบมันก็มี support อยู่ตรงนี้ไงแต่ตอนเช้าเขาเปิดกระโดดขึ้นไป
ค่ะ
test แนวแนวต้านที่เส้นค่าเฉลี่ยห้าวันห้าสิบห้าบาทมันไม่ผ่าน
อืม
ไม่ผ่านมันก็เพราะงั้นพอไม่ผ่านปุ๊บมันก็จะ sideway
ค่ะ
ถูกไหมฮะก็อยู่ที่ประมาณห้าสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ก็จะเป็นแนวต้านเขาห้าสิบสี่
อืม
ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบสามก็จะเป็นแนวรับเขาคุณก็ดูอยู่ในกรอบนี้ก็ได้
ค่ะ อืม ค่ะ อา
อืมเราก็รอดูตรงนี้ไปไปไปก่อนก็ได้เพราะว่า มันยังเป็นอะไรที่ ผมว่าเทคนิคมันมี support อยู่ตรงนี้เราจะซื้อเทคนิคไหม
อืม ค่ะ
ส่วนเรื่อง sentiment ก็เป็น sentiment อีกฝั่งหนึ่ง sentiment มันจะเป็นบวกเป็นลบล่ะ
อืม
ครับ
จะต้องไปรอถึงปลายปีหรือเปล่าไป quarter สามใช่ไหมถึงจะรู้ถูกไหม
อืม
ใช่ค่ะ
ครับ
อืม
เนี่ยเนี่ยเราก็รอดูได้แต่ราคาเขาขึ้นไปที่ห้าสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์แต่เขาร่วงลงมาแล้วอ่ะล่าสุดเมื่อวานเมื่อวันศุกร์ทำจุดต่ำอยู่ที่ห้าสิบสี่บาทก็ support พอดี
อืม
ก็สี่ห้าสามเจ็ดห้าก็จะเป็น support เขาเราก็รอดูก็ได้ตอนนี้เขาลงมาห้าสี่ห้าสิบไปแล้วเราก็รอดู
ค่ะ
support แล้วแต่ถ้าหลุดจาก
อืม
support มันเป็น sell signal เราก็โยนซ้ายทิ้ง
ค่ะ
อืม
ถามว่าเราเราเราซื้อที่ support คือราคามันปรับตัวลงมาเราก็ซื้อได้ในราคาที่ถูกพอสมควรแล้วไง
อืมค่ะ
ครับ
อืม
ฮะอ้าวเป็นว่าในในระยะสั้นก็อย่าเพิ่งผลีผลามอะไรนะคือระวังตัวอยู่เพราะว่าสงครามแม้ว่าตอนนี้มันจะจางๆลงแต่มันจะปะทุเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ค่ะ
งั้นก็แต่อย่าเพิ่งวางใจเลยทั้งสิ้นค่อยๆดูประเมินสถานการณ์กันนะ
ค่ะได้ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ คุณธวัชชัยค่ะ
ครับ
ยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะ กลับมาดูนะคะสำหรับดัชนีหุ้นไทยนะคะ ก็เริ่มลดช่วงบวกลงแล้วนะคะ ล่าสุดเนี่ยบวกไป แปดจุดแปดเจ็ด จุดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบจุดเก้าห้า จุด มูลค่าการซื้อขาย เจ็ดพันสองร้อยสิบหก ล้านบาทค่ะ ส่วนห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงที่สุด KBank นะคะ เพราะวันนี้ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ก็รายงานผลประกอบการด้วย KBank ลงไป สอง บาทอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาท อันดับที่สอง Jazz นะคะ บวกขึ้นมา หกสิบหก สตางค์อยู่ที่ สามบาทห้าสิบสอง สตางค์ อันดับที่สาม Mint ค่ะ ไม่เปลี่ยนแปลง สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบ อันดับที่สี่ เอส ซี บี นะคะ บวกขึ้นมาบาทห้าสิบอยู่ที่ หนึ่งร้อย สี่บาทห้าสิบสตางค์และอันดับที่ห้า เดลต้าค่ะ บวกขึ้นมา ยี่สิบห้า สตางค์นะคะ อยู่ที่ หกสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์ก็วันนี้กลุ่มธนาคารนะคะ ยกเว้น K-Bank นะคะ นอกนั้นก็ปรับตัวบวกขึ้นมาค่ะ
ครับ ตอนนี้ยังไปไหนไม่ไกลหรอก วันนี้ เค แบงก์ ก็ เอ็กซ์ ดี ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้ยังไปไหนไม่ไกลช่วงสั้นๆเนี่ย หุ้นยังไปไหนไม่ได้ไกล ความวิตกกังวลลึกๆยังมีอยู่
ค่ะ
ในตะวันออกกลาง เมื่อมันสนิทจริงๆเนี่ย กลิ่นควันปืนมัน หมดจงจริงๆอ่ะ หุ้นถึงจะเริ่มต้นตั้งหลักใหม่อย่างเป็นรูปธรรม ตอนนี้ก็ยังเดี๋ยวเอาต่อไหมสู้กันต่อไหม ก็ยังเกรงๆกันอยู่ ทั้งโลกจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
แต่เอาละวันนี้ก็ตามความคาดหมายนะ เขียวมาแล้ว แล้วน่าจะเขียวได้ตลอด ก็เปิดโอกาสให้คนที่ไปช้อนเมื่อวันศุกร์ทำกำไร แต่ช้อนก่อนหน้ายังไม่ได้นะ
ค่ะ
อ่า
นะคะ เพราะฉะนั้นก็เซ็ตยังมีโอกาสผันผวนนะคะ ก็ติดตามสถานการณ์แล้วก็ข่าวสารรอบตัวด้วยนะคะ
ครับ
แล้วค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับรายการคุยคุยหุ้นเราทั้งสองคนรวมถึงทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ